ไอ้ Skyraider ทำไมป่านนี้มันยังไม่มา มันจะถ่วงเวลาไปถึงไหนวะ
ใจเย็นๆ เคน
อีกห้าวินาทีจะถึงเวลานัด นับถอยหลังได้เลย ห้า สี่ สาม สอง
ตรงเวลาดีมาก Skyraider
เงินล่ะ
แล้วไหนล่ะ เพชร
ทุกคนเก็บปืน ถ้าไม่อยากมีปัญหา
เคน เอาเข้ามาใกล้ๆหน่อยสิ ฉันจะได้มั่นใจ ว่าแกไม่ได้เอาของปลอมมาให้ฉัน
ถ้าไม่เชื่อใจกัน ก็ไม่ต้องมาทำธุรกิจร่วมกัน
อ่ะเดี๋ยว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  Skyraider ไม่อยากรู้ว่า Skyraider ก็ หัวร้อนเป็นเหมือนกัน เรามายื่นหมูยื่นแมวกันเลยดีกว่า เคน
นึกแล้ว ว่าพวกแกต้องเป็นอย่างนี้
สัจจะไม่มีในหมู่โจร เฮ้ยตามไป ไปตามเอาเพชรมาให้ได้ครับไป
ส่งเพชรมาเดี๋ยวนี้ อ๋อ พวกแกนี่เอง ที่ปล้นบ้านเศรษฐีคืนนั้น <laughs> รู้ตอนนี้ก็สายไปแล้ว
ส่งเพชรมา
ใครอยากได้ก็เข้ามา
ไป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 
เริ่มแล้ว ไปหมด
อ้าวคุณพึ่งเฮ้ย
ไปลง วันนี้เราต้องชิงเพชรรัศมีจันทร์มาให้ได้ ถล่มมัน ไป เฮ้ยหยุดอย่าขยับ
เฮ้ย หมวดเอาตัวไป
Skyraider ส่งเพชรมา เฮียระวังเฮ้ย เฮ้ย มาไปเร็ว
หยุด ส่งเพชรรัศมีจันทร์มาให้ฉัน ส่งเพชรมา
ส่งเพชรมา
เฮ้ย
ส่งเพชรมานี่ ฉันเป็นคนจ้าง Skyraider ไปปล้นมา เพชรรัศมีจันทร์ต้องเป็นของฉัน ส่งเพชรนั่นมาให้ฉันเดี๋ยวนี้
เพชรรัศมีจันทร์ ต้องไม่เป็นของใครทั้งนั้น
ถ้าใครอยากได้เพชร วางอาวุธลงทุกคน เร็ว
เคน หยุด ทุกคนหยุด
ไม่งั้นผู้หญิงคนนี้ตาย
ว่าไง Skyraider ตามสัญญา ส่งเพชรมา ไม่อย่างนั้นทางนี้ตาย ส่งมา
เฮ้ย
ตำรวจมา หยุด
ทุกคนหยุด เฮ้ย ไปเร็ว
เร็วคุณพึ่ง ผมเตรียมสลิงเอาไว้แล้ว ก่อให้แน่นๆนะ
ขอบคุณมากนะคะ Skyraider
ให้รู้กันเอาไว้ ปล้นลอยฟ้า